ชัยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวหาหนาังจตุสจาสพังรัสังเยปิอึงสุนาราสภาตันหังกะระทยพุทธาอัทวิสตินายกาสเพปฏิตาไมาหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธรรมโอทวิโรจนสังโคปติโตไมหังอุเรสาภคุณากโร <med> หัตถ้าเยเมอานุรุธโธสรารีปุตโตจจทักคิเนโกทันโยปิตทิพาคัสมิงโมคารานโจวามเกทักคิเนสัมเนเมหังอาสุงอนันทลาหุโลกาสะโปจะมหานาโมอุพาสุงวัมาสโสตะเกเกสโตปิตทิพาคัสมิงสุริโย,ย,ยว,วะัพังกาโรนิสินโนสิริจัมปนโนโสปิโตโมนีปงคะวปุมาลกสะโปเทโรมเหสีจิตวัทโกโสมหังวัเนีนิจังปฏิสาจิตทนากโกล ปุณโนโอังคุริมาโลจะอุป,ปาลีนัน้นท้สีบรีเทระมันจะมีชาตานาลาเตติลกามามะเตสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชินโนรสาชันตาศิระเตเชนะ,ะอาคัมังเทสุสันติตาลาตานาังปุโรโตอาศิทักขินเมตตสุตะกังทักขชางปัจจโตอาศิว่ามอังคุริมาลากังขันธโมล,ลปลิตันจะอาตานาติยะสุตะกัง อากาเซชันนางอาสิเสสาปาการัสถิตาชินานาวรสัญยุตตาสันตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภัยนันชันตุพทวะอาเสสาวินิยังยันตัอนันชินเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญชเลชินะปัญชรามัชมิวิหารันตังพุกธะเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะ จิตตุปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตตันตรยโยสทธรรมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัญชเชลติภาหุงหัดสะมะพินิมมิตะสาวุทันตังคีเมฆลังอุทิตะโคละสะเสนามารังทานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายะมังคลานิมาราติเลกะมะ พิยุชาตติตะสพารันติงโครัมปะนาระวะกะมมะขะมะทะัตทะยักษังขันติสุทันตะวิธินาชิตวามูนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชะยะมังค่าลานินาราคิลินฆะชะวะรางอาติมัตตะภูตังทาวกขิจักกะมะสะนีวะสุทารุนนังตังเมตตมุเสกะ วิธินาชิตวามมนินโทตันเตชสาะวะตุเตชายามังคลานิอกคิต,ตะคัตคะมาติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิถีพิสังคาตะโมนะชิตวาโมนินโทตันเตชสสะภวตุเตชายะมังคลานิกัตาวากัตทะมุทะลังอิวะคัพพีเนยีย จินจายะทุกทะวจนังชนากายะมะเชเนสันเตนะโมโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพวาตุเตชยะมังคะลานิสัจจังวิหายะมัติสัจจะกาวาทาเกตุงวาทาพิปตตะมะนังอติอันทภูตังปัญ ยาปทีปะชะลิโตชิตวามุนินโทต,ตันเตชะสา,าววตุเตชยะมังคะลานินันโทปะนันทผู้ชักพังวิผูธรรมมะหิตถิงปุตเตนะเทระผู้ชักเคนะธรรมะปะยันโตอิถูปะเทสาวิธินาชิตวามุนินโทต,ตันเตชะสา,าววตุเตชยะมังคะลานิทุกขาหะทิฏฐุผู้ชักเคนะสุทธัธหัต ถังพม,มังวิสุทธิชุติมิทธิภะกาพิธานังยานาคะเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชายามังคลานิเอเตตาปิพุทธชายามังคลอัตถา,าถาโยวาจโนทีนาทิเน,นสรรเตมะตันทีหิตวาณะเนกวิวิธานิจุปัฏทวานิโมขัง สุขังอิทิคะเมยะนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถอิตายะสภพปานินังปูเลตวาปาระมีสัพาปโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจจวัดเชนะโหตุเตชัยมังคลังชะยันโตโพธิยามูเลสั์กะยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชัยยสุชย,ยังมังคะเลอาปะราชิตะปันลังเกศีส,สปาวิโปกเวโปกคะเลอภิสีเกสัพะพุทธานังอักขปัตโตปะโมทติสุนักขัตตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุตหุโตจะยุสุยิตถัง พมมาจะจาริสุปัททคีนางกายะกรมมังวาจากรมมังปะทังคีนางปะทังคีนางมโนกรมมังปะนิธีเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกตวาละละพันตตีปะทักขีเนภวะตุเตีพพะมังคะลังลักขันตุสพะเทวตา สัพพะพุทธาเวนะสธาโสธีพระวันตุเตพระวตุสัพพะมังคะลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสธาโสธีพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคะลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสธาโสธีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเล โพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมธาเนนะพระวันเตปุชิตาโสถิงกะโรนเตทะวิหารันมัททะเรเทราจะมะชาณวากะจะพิกขวโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะาเทสนิขามาจะอิสลาสัมปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาปุญชาเยปิจะอันทัสัมภวา สังเสะชาชาตาอัธวปะปาติกานิยานิกังธรมมะวะรังปฏิจเตสเพปิทุกขะสะกะโรนตุสังขยังทาตุจีรังสตังธรมโมธรมมัทราจะปุคราสังโคโหตุสมัคโขวะอัธยะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุธรม สัทธรรมโมสเพปิธรรม,มาจาริโนวุธิงสัมปาปูเนยยะมาธรรมเมอาริปยะปะเวทิเตปะสันติโหนตูสเพปิปานิโนพุทธศา,าสเนธรรมมาทารังปวัชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายสัตตานังสมิทธทางเนตุเมทานิงมาตาปิตาจะอัทธราชังนิจจังรักขันติปุ ตกังเอวังธรรมเณนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทาทุกขปตตาจะนิทุกขาพระยะปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสเพ,พปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเมหิสัมภะตังปุญญะสัมปทังสัเพ,พเทเว,วามัน นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังท้าทันตุสัททายาสิลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหตุขันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภาลปัตาปัจเจกาไนายะยะพระลังอะระหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส โหตูสัพพังสุมังฆลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรงโหตูสัพพังสุมังฆลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัทธรรมะธรรมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรงโหตูสัพพังสุมังฆลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิ รันตารังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรแห่และอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาตราัยด้วยศากทายายบทสวดพระสูตรพระปาริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพทเทว,วดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมเหล่าธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สมสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปาริจงสมเหล็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุประการเธอ